สองควงคู่ใจ วันนี้ผมจะไม่พูดมากนะครับผมขอแบบเงียบๆเล่นนะครับ ให้ภาพมันบอกเอาละกันว่าผมโหดหรือไม่โหดนะครับ ข้างหน้าชัวร์ ไปเอ้ย เออไอ้ห่าเอ้ยน้องน้องจะเกินไปเปล่าน้องฟุกเปล่าเราอ่ะกดสองเม็ดนะพี่เห็นนะเมื่อตะกี้ ไม่ไหวว่ะ ไม่ชอบเลยครับกดสองเม็ดอะครับกดทีละเม็ดได้ไหม รอมันโผล่มา เอาน้อยหนากูไปแดกอ๊บ จ้างก็ไม่โดนกูหรอกไอ้ควาย ประสบการณ์มึงยังน้อยน้องดูพี่สิ ประสบการณ์ เข้าหัวไป เข้าหัวไป โอ้ไม่ตายเชี่ย เอาน้อยหนาไปแดกตุ้มโอ้ไม่ตายว่ะ อะไรวะไอ้เชี่ยแม่งเข้าหัวสองนัดไม่ตายกูงง ปึ๊บ นี่เราเก่งนะเราอ่ะไวนะเราอ่ะ ปึ๊บจิ๊บ ปึ๊บนี่ โอ้ย reload แป๊บเออใจเย็นฮิวยาแป๊บดิ ทางไหนครับ เอามันเอ้ยมันค้าง โอ้มันค้างครับบู แม่งกระตัวครับเมื่อตะกี้อะไรวะแม่งอะไรเกม เกมแม่งยิงเน็ตพี่อะครับน้องเมื่อตะกี้จริงๆเลยจากใจเลย มันน่าจะตายไปแล้วครับทำไมมันค้างมาเมื่อตะกี้ โอ้เล่นดีเซิร์ตด้วยได้ใจพี่ว่ะวันเนี้ยน้อง เอาวะเอาวะ ผมต้องแบบจริงจังละผมต้องแบบ ต้องแบบเล่นจริงๆละเอาจริงละ ทำไมกระตุกแปลกๆวะ อะไรวะไม่เข้าหัวเลยวันนี้เป็นไรวะ กูไปแดกที่อะไรมาวะ โอ้โหสามสามนัดละตัว งัดหัวหน่อยสิเอ๊ะ เข้าหัวไป มาดิเมื่อตะกี้กูแค่วอร์มแค่นั้นแหละมึงไม่ได้โหดหรอก ตายไปดิไอ้โง่ไอ้สัตว์ ผมจะตามตีเสมอมาได้ไหมทุกคน เมื่อตะกี้ผมแค่วอร์มอะครับน้องพี่แค่วอร์มครับน้อง คือคือมันแหลกด้วยแหละเกมอะไรไม่รู้อะครับเกมไม่ยิงเด็ดพี่แน่แน่นอนครับเกมชอบแกล้งพี่ครับตอนนี้จริงๆพี่พูดจากใจเลย แล้วใครมันจะสู้กูได้วะถามจริง อ่ะเข้าหัวไปวัดเปล่าไอ้โง่วัดเปล่ากล้าวัดเปล่ามึงอะ กลัวละสิ โอ้โอ้ เอาเป็นว่าเอาเป็นว่าเกมแรกไม่นับนะทุกคนพี่แค่อ่อนให้พี่แค่มา warm นะครับคือจริงๆอ่ะคือผมไม่ได้ warm ไม่แค่นั้นเลยเออเท่านั้นแหละฝีมือผมเลยไม่โหดเอ้ยไม่ไม่ไม่โหดไงใจเย็นนะครับ เออจริงๆผมแม่งก็โหดอะครับจริงๆเมื่อกี้ครับเน็ตมันไม่ดีทุกคนพี่เลยตายโง่เอาตรงๆจากใจพี่เลยนะ ไม่หนุกเลยคลิปเนี้ยไม่หนุกเลยไม่หนุกจริงครับ วันเนี้ยมาแบบแมนๆนะครับไม่อ้างอะไรทั้งนั้นและประเด็นใครมาเล่นไอดีนี่วะเพื่อนผมแน่นอนมันเอามันเอาตัวอะไรมาวะ ผมไม่เข้าหัวเลย เฮ้ย โอ้ กูโดนเปิดหัวเลยเหรอวะเนี่ยแม่งตอนดึกแม่งเจอแต่โปรอ่ะครับทุกคนแม่งโปรแน่เลยครับ จริงปะเนี่ยแม่งยุคนี้มันมีโปรด้วยเหรอวะสองพันยี่สิบห้าแล้วทุกคน เกมไม่ทำอะไรหรือว่าจริงๆเลย นะครับ <laughs> วางแต่โปรครับเปิดตัวเหี้ยละ ก็มาดิครับมึงก็มากับ เอ้ย โอ้ไม่ตาย จะตายแล้วทุกคน ตายไป เข้าหัวนะเข้าหัวนะเข้าหัวนะครับไม่ได้อัดตัวนะครับทุกคนเป็นไงล่ะ โหดพอไหมครับ <laughs> พี่พอที่จะเป็นอ่าอะไรอ่ะเขาเรียกอะไรวะพี่พอที่จะเป็นแบบราชา Free Fire ได้ไหมครับตอนนี้ครับให้พี่เป็นซักเดอร์สู พี่มันโหดอยู่แล้วครับ เอาจริงๆพี่ก็แบบถ้าเอาจริง มึงเล่นเฮียอะไรมึงเล่นปืนเฮียอะไรของมึงวะ ถ้าจริงๆอ่ะผมก็ไม่อยากจะเป็นหรอกเพราะผมเพราะผมโหดอยู่แล้วไง มึงยิงงัดหัวหน่อยไม่ได้หรอวะ เฮ้ย กูจะตาย จุกหลบก่อนทุกคน skill เฮียอะไรวะอ๋อเพิ่มเลือดเหรอวะ ถอยตั้งหลักก่อนสิน้องชายมึงจะรีบไปไหนครับเอาจริงๆเลยถามจากใจเลยใช่ไหมล่ะ โอ้ไม่โดน โอ้ไม่ตายตายไปดิ <laughs> กูเกือบตายเลยทุกคนอะไรวะแม่งแม่งฟุกเปล่าวะไม่ได้ยาแม่งยิงผมโดนได้ไงครับผมอุตส่าห์แบบหลบกระสุนมาดิจิตอลแล้วหลบจุกหลบจุกหลบอะครับ ไม่งัดหัวเลยวันเนี้ย ก็ไม่อยากจะงัดนะครับก็ไม่อยากจะยิงหัวครับเบื่อแล้วทุกคนวันเนี้ยเบื่อเบื่อแบบยิงหัวแล้วนะ จากใจเลย สกัดตอกไอ้เหี้ยเอ้ยเล่นระเบิดไอ้สัตว์ โอ้ หิวยาก่อนสิพ่อหนุ่มใจเย็นดีมึงอย่ามึงอย่ารีบดิมึงอย่ารีบเออ โอ้มึงมาตอนไหนวะแม่งโปรวะแม่ แม่งโปรเปล่าอ่ะ โอ้มันยิงกูโดนได้ไงครับกูหลบอยู่ดีๆแล้วไอ้สัสแม่งกูหลบแล้วแม่งยิงผมโดนอ่ะครับทุกคนมันมันมันใช่หรือวะทุกคน แม่งโปรแน่ครับแม่งโปรแบบทะลุแน่นอนอ่ะครับวันนี้โอ้เจอแต่โปรอ่ะครับเกมแรกก็เจอโปรอีกแล้วไอ้เหี้ยแม่งเปิดเจอโปรมองทะลุด้วยว่ามันรู้ด้วยว่าผมอยู่ที่ไหนครับผมอุตส่าห์แบบ ซ่อนหลบซ่อนแล้วนะแม่งรู้เฉยวะไม่ไหววะ น่าจะแบบมีโปรแหละไอ้เหี้ย เฮ้ยไม่ใช่ละ หลบก่อน skill นี้มันทำเหี้ยอะไรได้วะ มาดิ <laughs> กูแพ้ตลอดเลยทุกคนวันนี้กูไปกินเหี้ยอะไรมาวะกูไปกิน กูไปกินขี้มาเหรอวะไม่มีเหี้ยอะไรเลย ไม่โหดอะไรเลยวะแปลกๆนะดูจากทรงแล้วแปลกๆนะครับทุกคนวันเนี้ย เอาง่ายๆคือพี่ไม่ได้เล่นมาสิบปีแล้วอะครับสิบวันแล้วอะครับ ปะ จริงก็ได้แค่นี้แหละเออเอาจริงๆคือเน็ตกูมันปิงแค่นั้นแหละมึงไม่ได้โหดเหี้ยอะไรหรอกทุกคนจริงๆทุกคนต้องช่วยพี่นะครับ ใช่ไหมครับทุกคนต้องเป็นกำลังใจพี่นะครับโดยการกดไลค์กด subscribe พี่นะครับคลิปนี้ถึงหมื่นหนึ่งหมื่นล้านไลค์ เอ ดับเบิลยู ผมจะสู้ไหวเปล่าไอ้เหี้ยกูจะกลับมาทวงบัลลังก์กูได้เปล่า ตบ เอ ดับเบิลยู นี่คือผมจะไม่พลาด ล็อกหัวยิง ตายโอ้ไม่ตาย ตายไปดิเหี้ย เป็นไงล่ะถ้าผมเอาจริงก็อย่างนี้แหละครับน้องๆพี่เอาจริงละ เอ ดับเบิลยู อะครับพี่กอบกูสับสี่ขึ้นมาได้หรือเปล่าน่าจะได้แหละใช่ไหมล่ะ เพราะน้องๆกดไลค์พี่เมื่อกี้พี่เลยมีกำลังใจในการยิงนะครับผม เม็ดเดียวร่วงโอ้ยเกือบตาย ตาย ตายกลางอากาศครับเอาจริงแล้วจริงๆอ่ะพี่ก็จริงก็อย่างนี้แหละครับนอนๆใช่ไหมล่ะเฮ้ยกลัวจริงก็อย่างนี้แหละโง่มึงอ่ะ มึงอย่าห้าวกับกูเนาะกลัวถ้ากลัวแท้มึงก็ตายเด้อกูจะบอกอะไรให้กับมึงนะ เดี๋ยวพี่เอาซองกวางไปกดตัวมันยับเลยทุกคนคอยดูนะ ทุกคนคอยเป็นกำลังใจให้ผมได้ไหมล่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวหักนิ้วก่อนลั่นมือก่อน เดี๋ยวรอจริงเลย ฮึบ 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 ไอ้สัตว์กูท้อว่ะแม่งกูตายโง่อีกแล้วทุกคน ผมพลาดเหี้ยกูทำเหี้ยอะไรกูเออจังวะวันนี้กูเมาเหี้ยกูเมายาแน่นอนเลยทุกคน โคตรโง่เลยครับเฮ้ย ผมแม่งโคตรจ้าครับผมยอมรับเลยวันนี้เอาใหม่เอาใหม่ครับเกมสุดท้ายละผมจะชนะไหมทุกคน เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับคลิปนี้ไม่มีเหี้ยอะไรเลยไม่ได้ยิงหัวเหี้ยอะไรเลยครับ โคตรท้อครับ เห็นไหม เอ็ม ห้าเก้าศูนย์ แม่งเล่นตลอดไอ้พวกโง่กูด่าแม่งยับอ่ะ เฮ้ย วินเลิฟ ถึงว่าวันนิวเนาะ มา ซอฟใช่ไหมครับ เฮ้ย ลืมเปลี่ยน skill set ตัวละครว่ะเหี้ยเอาเซตเหี้ยอะไรมาไม่รู้อ่ะ กดตัวไปหนึ่งเมตรเจ็บหน้าหน้าร้องเปล่าร้องเปล่าทุกคนให้ผมให้ผมดันแม่งเลยไหมเอาแม่งเลยไหม เอาแม่งเลยไหมจะตายนั่นน่ะจะตายนั่นน่ะอู้อู้ อะไรวะแม่งตัวละครเหี้ยอะไรแม่งโกงมันก็ยังเอามาเล่นเนาะกูถามจริงๆทุกคนมันมีคนเล่นอะครับแม่งพวกโกงอะชอบโกงครับเล่นตัวละครแบบพุ่งอะครับแม่งโกงจริงครับใช่ไหมล่ะเออคือผมก็มีแหละแต่ผมไม่อยากจะเล่นนะทุกคนเอาจากใจเลยเออนะ <laughs> กูจะไม่อ้างเหี้ยอะไรละอุ้ย มาดิพ่อหนุ่ม มาดิมาดิเก่งจริงก็เข้ามาดิดันมาดิเอาไอ้โง่ โอ้ไม่โดน แม่งโปแน่ อีกละ เฮ้ยเออ กูบอกแล้วมึงอย่าเล่นได้ไหมปืนเนี้ยคือคือผมไม่ชอบอะครับคือกูแม่งเอออะครับในสไตล์ของน้องๆอะครับน้องๆถ้าผมแม่งเล่นปืนเนี้ยคือคือผมแม่งเออจริงๆอะเอาจากใจเลย ถ้าปืนอื่นนี่กูไม่เออนะแต่ปืนเนี้ยปืนเดียวเลยกูโคตรเออเหมือนเหมือนไก่เลย เอาตรงๆเลยใช่ไหมล่ะ คนก็เห็นว่าผมเออผมเล่นไม่ได้ปืนเนี้ยถ้าเป็นปืนอื่นนะมึงกูโคตรโหดเลยมา เอาเลยเว้ย แป๊บนึงนะ มา ไหนเราพ่อหนุ่ม กดเข้าไปหนึ่งหัวหนึ่งเมตรครับโดนนั่นน่ะปึ๊บ มาดิวัดเปล่า โอ้ไม่โดนว่ะไม่โดนว่ะไม่โดนหัวเลย โอ้เข้าตัวเข้าหัวไป เฮ้ย แม่งสวน แม่งมึงสวนอะครับบอกเกือบตายเหี้ยแม่งโคตรตึงครับทุกคนมันตึงจริงอะครับกูเกือบตายเลยดีนะที่พี่พี่พี่ไหวดีอะครับไม่งั้นแม่งพี่ตายไปแล้วครับแต่พี่แต่พี่ไม่ตายง่ายๆหรอกถ้าเป็นปืนเนี้ยครับเออนั่นแหละ พอพี่เอาจริงก็อย่างนี้แหละก็น้องๆก็อย่าอย่าด่าว่าพี่โปนะครับพี่ไม่ได้โปครับฝีมือครับ คนหัวอะไรไม่เกินสองเมตรนะครับโอ้ยสิน้องไก่จังเลยครับโคตรโง่มึงอ่ะวิ่งไม่ดูเหี้ยอะไรเลยเนาะมึงวิ่งเหมือนกูไก่เนาะถ้าโปรจริงก็อย่างนี้แหละครับไปหัดมาเล่นใหม่ไปเอาจริงๆเอาจริงๆกูแค่อ่อนให้สองเกมแรกมึงอย่าห้าวเอ้ย วี เอส เค เก้าสี่ ได้เดี๋ยวเองเจอพี่นะครับเอง เดี๋ยวเองจะได้รู้ว่าใครเป็นใครนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะแบบเกมเริ่มผมจะเปิดหัวเลยนะ เป้ง เป้ง สองเม็ดตายแล้วเหรอครับน้องเร็วเกินไอ้เหี้ยแม่งโคตรเร็วจัดเลยครับ ผมยังไม่ได้ทำอะไรอะครับแค่เปิดสโคปสองทีตายแล้วเหรอครับ ผมโหดขนาดนั้นเลยเหรอครับทุกคนเมื่อกี้มันคงเออแน่นอน อุ๊บเข้าโอ้ ไอ้สัตว์กูเออไป หนึ่งวิอะครับผมเกือบตายเลย ไหนล่ะ ไหนล่ะไอ้เหี้ยไม่ฮิวยาหรอครับไอ้โง่ไอ้โง่ไอ้เปลือกเอ้ย น่าเวทนาเนาะมึงอะโคตรไก่เลยครับน้อง ไอ้เออครับ ขอเล่นเป็นซองควงแล้วกัน มาดิซองควงเนี่ยเองจะไหวพี่หรือ มันคิดว่าผมเป็นผู้หญิงเล่นนะจริงๆอ่ะผมใส่ตัวละครผู้หญิงจริงๆกูไม่ได้ใส่ผู้หญิงนะครับกูผู้ชายนะครับ เด็กสายนี่เนาะ นี่อยู่ที่เดิมแล้วครับ โอ้ยโอ้ยทำอะไรเลย เข้าวะไอ้เหี้ยแม่งโคตรโหดเลย ชนะแล้วครับนอนๆเข้าหัวครับโคตรเวอร์ครับหัวเต็มๆเลยไม่มีเหลือครับ ฝีมือล้วนๆอะครับจบคลิปไปเลยดีครับ บอกแล้วเกมที่สามอ่ะพี่เอาจริงก็อย่างนี้แหละครับเกมที่สองเกมเกมหนึ่งเกมสองพี่แค่อ่อนแน่ครับพี่แค่วอร์มมือครับวอร์มนิ้วตีนเล่นนะครับก็ไม่จะโม้นะว่าจริงๆอะครับ นะทุกคน ก็อย่าลืมนะครับฝากกดไลค์ให้พี่ด้วยนะครับ เพื่อพี่ถ้าน้องๆเอาเอาง่ายคือน้องๆกดไลค์พี่คือพี่แม่งเล่นโหดเลย สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับไม่เชื่อไหมน้องๆลองกดไลค์พี่ทีพี่จะเล่นเล่นโหดเหมือนแบบโปรเลย ยิ่งกดเยอะยิ่งโหดอะครับนะฝากไว้ด้วย นะครับผม จริงๆเลย <laughs> ไอสัตว์ใครจะเชื่อกูกูปัญญาอ่อนชิบหายเลยตอนเนี้ยเออเอาง่ายๆก็ครับก็เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผมเอาเป็นว่าสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนเจอกันคลิปหน้าแล้วก็อย่าลืมฝากกดไลค์กด subscribe ผมด้วยนะครับผมบ๊ายบาย